พ่อก็จะมีความเห็นก็คือ เวลาสอนเนี่ยให้ออกเป็นการร้องเป็นธรรมชาติการสอนร้องเพลงให้น้องไรอันยากหรือไม่เนี่ย
ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอัลกาจบัณฑิต มาฟังคำบอกเล่าจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องไรอัลนะครับ พ่อต่ายกับแม่อังนะครับ ได้พูดถึงน้องไรอัลสมัยเด็กๆว่าเป็นยังไงนั้น และน้องไรอัลนะครับ ได้หัดเริ่มร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไรใครเป็นคนสอนให้น้องไรอัลร้องเพลงนะครับ ยังไงยังไงเชิญฟังคลิปครับ
ตอนเด็กๆไรอัลเลี้ยงยากไหมป๋า ไม่ยากนะคะ เพราะว่าไรอัลเป็นเด็กเลี้ยงง่าย คือมีไดโนเสาร์ตัวนึงก็อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ ไม่ซนเหมือนเด็กทั่วไป คือเล่นได้ทั้งวันเลย ถ้ามีไดโนเสาร์เป็นเด็กที่ชอบไดโนเสาร์ค่ะไรอัลอาจจะเป็นคนที่ชอบแกล้งน้อง เพราะน้องเป็นคนที่ขี้โมโห แต่ก็รักกันไงแต่พี่ก็แบบจะมีความสุขในการแหย่น้อง แต่สองคนนี้เขาจะแบบรักกันนะคะเพราะมีกันอยู่สองคนพี่น้อง คือแหย่แล้วก็โอ๋น้องเวลาน้องร้องก็จะโอ๋น้องจะแบบดูแลน้องเป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ดูแลน้องดีมาก
น้องชมชายเจ้าทรง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่ม เสียงปืนปัง
ไรอันเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ตอนอยู่ป.5 ครับร้องให้พ่อได้ยินพ่อก็เลยแบบเฮ้ยเสียงดีนะลูกเดี๋ยวพ่อสอนละกันเพราะว่าเห็นลูกมีแววก็เลยสอนให้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับเรื่อง การสอนหรือว่าเทคนิคในการให้น้องไรอันร้องเพลงได้ไพเราะหรือว่าเข้าถึงอารมณ์เนี่ยพ่อก็จะมีความเห็นก็คือ เวลาสอนเนี่ยให้ออกเป็นการร้องเป็นธรรมชาติการสอนร้องเพลงให้น้องไรอันยากหรือไม่เนี่ยจริงๆแล้วว่าพ่อมี step การสอนครับจากเริ่มขั้นต้นก่อนแล้วก็ไปยากขึ้นเรื่อยๆครับพ่อรู้สึกภูมิใจมากกับลูกชายคนนี้ครับ ที่ทำให้ครอบครัวแล้วก็พ่อแม่มีความสุขหมดทุกข์หมดหนี้หมดสินก็ภูมิใจมากครับกับไรอันครับ
แม่ก็อยากขอบคุณไรอัลนะครับ ที่ปลดหนี้ให้พ่อกับแม่นะครับ แม่ขอให้หนูมีแต่ความเจริญเจริญนะลูกนะ แม่รักหนูนะครับ
ป๊าก็รักหนูนะครับลูก
ครับได้ฟังคำบอกเล่าจากพ่อต่ายกับแม่อังแล้วก็รู้สึกชื่นอกชื่นใจตามเลยนะครับ คุณแม่แม่คุณพ่อ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัลนะครับ โดยทางแม่อังนะครับ ก็ได้บอกว่าน้องไรอัลสมัยเด็กๆนั้นเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายนะครับ และก็ชอบเล่นไดโนเสาร์นะครับ เล่นคนเดียวได้ทั้งวันเลยนะครับ ส่วนทางพ่อต่ายก็บอกว่าได้ฝึกฝนให้น้องไรอัลร้องเพลงนะครับ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เลยนะครับ ก็นะครับ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เลยนะครับ พ่อต่ายเก่งมากๆเลยครับ เก่งมากๆเลยครับพ่อต่ายครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดัง ต้องขอขอบคุณเครดิตเสียงนะครับ จากใหม่หมดนี่ช่องเบิร์กพอยต์นะครับ ต้องขอขอบคุณเครดิตเสียงนะครับ จากใหม่หมดหนี้เสียงโชค จากช่องจากใหม่หมดหนี้เสียงโชคเวิร์กพอยต์นะครับ ต้องขอขอบคุณเครดิตเสียงนะครับ จากไม่หมดหนี้เสียงโชคที่ช่องเวิร์กพอยต์นะครับ ขอบคุณมากครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ